สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ น้าเล็กเดินเข้าป่าเนี่ย สวนป่าตะเคียนฮะ บรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวลองไปหาเห็ดดูว่าจะได้หรือเปล่านะ เมื่อวานนี้เห็ดออกเยอะ คนเขาได้เยอะกัน เดี๋ยววันนี้น้าเล็กลองมาเดินแบบว่าเดี่ยวๆ นะ ไม่ค่อยมีใครแล้ว เขาไปหากันที่อื่นหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าจะได้ไหม เนี่ย บรรยากาศสวนป่ายามเช้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะพอมีเห็ดให้เราหามั้ง โอ้โห นี่ฮะ เจอแล้ว เจอแล้ว เป็นเห็ดผึ้งนะฮะ นะ เห็ดผึ้งแบบนี้ เห็ดผึ้งหวาน อร่อยนะครับเนี่ย เขาจะไม่ใหญ่หรอก เขาจะประมาณนี้แหละนะ เท่านิ้วมือเนี่ยแหละ โอ้โห นี่ นี่ มาเจออีกชุดใหญ่ นี่ อุ้ย ดอกใหญ่นะเนี่ย เนี่ย นี่ โอ้โห นี่ ดอกใหญ่ๆ อวบๆ นี่เห็นไหมฮะ นี่ อร่อยนะเนี่ย เห็ดเนี้ย อ่ะ นี่ฮะ เห็ดน้ำหมาก เนี่ย ดอกสวยๆ นี่ฮะ ดอกเล็กๆ แบบเนี้ย ก็น่ารักดีนะ นี่ฮะ ดอกแดงๆ แบบนี้ อ่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้โห เต็มมือน้าเล็กละ โอ้โห นี่ดอกสวยๆ อีกดอกหนึ่ง อือหือ นี่ฮะ น่ารักน่ารักเลย นี่เห็นไหม สีสันเป็นไงฮะ สวยงามมาก เพลินดีเหมือนกัน นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้โห มือน้าเล็กไม่ว่างแล้ว อ่ะ เดี๋ยวสอยก่อน สอยก่อนค่อยเก็บใส่รวมกัน นี่ฮะ โอ้โห พี่น้องเจอเห็ดผึ้งดอกใหญ่ๆ เลยฮะ นี่ เห็นไหม ดอกใหญ่มากตัวนี้นะ ถือว่าเป็นดอกที่สมบูรณ์จริงๆ นะ อวบจริงๆ นะ สอยกันแล้วล่ะ ทีนี้มา นี่ โอ้โห เห็นไหม สวยงามมากๆ เลย สุดยอด นี่ นี่ นี่เห็นไหม เนี่ย เกิดกันเป็นชุดเป็นชุด โอ้โห น่ารักชะ เนี่ย อุ้ย มันมีดอกเล็กๆ เราไม่เอานะ เอาแต่นี่ดอกที่สวยๆ แบบนี้ นี่ฮะ โอ้โห เดี๋ยวเรากลบไว้ก่อน กลบไว้ก่อน ให้มัน นี่ฮะ ที่น้าเล็กหาได้นะ พอดีไปเอาถุงขนมมานะ เก็บใส่ถุงขนมนี่แหละ เดี๋ยวทีนี้ลองเดินหาอีกสักหน่อยนะ เผื่อจะได้เพิ่มอีก ทีนี้เรามีถุงใส่แล้ว เดินสบายแล้วทีนี้ โอ้โห นี่ฮะ เราเห็นอีกดอกหนึ่งนี่ มันจะแย้มมาแบบนี้ แล้วก็สอยกันเลย นี่ฮะ สวยๆ นี่ฮะ เราสังเกตเห็นไหม นี่มันดันหญ้าขึ้นมา นี่ฮะ เราไม่ต้องไปเขี่ยหา เพราะว่าเราไปเขี่ยหาจะไปทำลายสปอร์นะ ทำลายต้นอ่อนนะ ที่กำลังขึ้น นี่ฮะ เห็นโผล่มาแวบๆ แน่ ลองดูสิ ดอกใหญ่ไหม ลุ้นกันหน่อย แวว <laughs> ดอกนิดเดียว ไอ้โดนแทะไปหมดแล้วนะ โอ้ นี่ฮะ อีกดอกหนึ่ง ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ยังสวยๆ อยู่ นี่ นี่ฮะ อีกดอกสวยๆ เห็นไหม นี่ กำลังงามเลย โอ้โห นี่ฮะ นี่มันดันขึ้นมาแล้วแบบนี้เลย นี่ฮะ วิธีหาเห็ดมองหาแบบง่ายๆ นะ นี่ฮะ สวยๆ แบบนี้ เนี่ย ได้ละสองดอก นี่ตรงนี้ นี่ดันขึ้นมาอีกแล้ว โอ้โห ตัวนี้อยู่แบบมืดๆ เลยฮะนะ เนี่ย มันก็มีไปทั่วฮะนะ โอ้ ตัวนี้แหวกหญ้าขึ้นมาเลย เห็นไหม เนี่ย สวยๆ แบบนี้ โอ้ นี่ <laughs> ดันหญ้าขึ้นมา อ้าว นี่ ดอกสวยๆ แบบนี้ นี่ นี่ฮะ โอ้ย ตุงๆ กับหญ้ามา ใบไม้มาเนี่ยมันอยู่ใต้ใบไม้ ไม่รู้จะมีป่ะ เห็นไหม ตุงๆแบบนี้ เราลุ้นจ้ะ เนี่ย ไม่ใช่ อันนี้ใบไม้ อ๋อ ไม่มี เนี่ย เรามาช้าก็จะเสร็จเจ้าหอยทากนะ นี่ เดี๋ยวดูตัวนี้ใช่หรือเปล่า แวบ นี่ เห็นไหม เนี่ย การหาเห็ดก็ต้องใช้ทักษะนิดนึง โอ้โห เดินมาโซนนี้มาเจอเห็ดปลวกไก่น้อยนะ นี่เป็นตระกูลเห็ดปลวก แต่ว่าดอกเล็กมากเลย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เล็กกว่านิ้วมือเราอีกนะ เยอะเลยฮะ เนี่ย นี่ ขาวๆเต็มไปหมดละเนี่ย นี่ เอาไปหมกเนี่ย หมกใส่กะเพรา ใส่ใบแมงลัก เนี่ย โอ้โห นี่ เห็นไหม คือมันเล็กมาก เขาเลยไม่ค่อยเก็บกัน โอ้โห นี่ช้าไม่ได้ฮะ ช้าจะโดนเจ้าพวกไอ้หอยทากกินหมด แต่ว่าก็ยังสวยงามอยู่ เดี๋ยวเรามาดูหาคนหาก่อน โอ้โห ดูฮะ ป้าจ่อยได้ที่นะ โอ้ย เต็มตะกร้าเลย มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย โอ้ย สุดยอดเลย วันนี้มาดูผลงานของน้าเล็กก็ได้เยอะอยู่นะ ได้พอแกงแหละนะ แต่ว่า <laughs> น้าเล็กก็คงไปทำอะไรไม่เป็น เดี๋ยวเอาให้ป้าจ่อยดีกว่านะ อ่ะ ป้าจ่อย ใส่
นึกว่าถุงกาแฟ
แหม กินกาแฟได้ไง เนี่ย มาเอา นี่ก็ให้คนที่เขาไปทำกิน เดี๋ยวน้าเล็กอยากกินก็ไปขอเขากิน <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาชมบรรยากาศการหาเห็ดในสวนป่าของเรานะ ก็เป็นความสุขของน้าเล็กฮะนะ ที่ใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์นะ ก็แบบอยู่กับธรรมชาตินะ เรียนรู้กันไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ